ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะ ให้ฟัง ในเรื่อง เจริญสมาธิอย่างน้อย วันละ3 ครั้ง <coughs> ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรม เรื่องสมถวิปัสสนา จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเล่มที่ 20 หน้าที่ 145 ข้อที่ 458 ภิกขุทั้งหลาย พ่อค้าผู้ประกอบด้วยองค์3ประการนี้ สมควรจะได้โภคทรัพย์ ที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้น องค์3ประการเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลาย พ่อค้าในโลกนี้ เวลาเช้า จัดแจงการงานโดยเอื้อเฟื้อ เวลาเที่ยงจัดแจงการงานโดยเอื้อเฟื้อ เวลาเย็นจัดแจงการงานโดยเอื้อเฟื้อ ภิกขุทั้งหลาย พ่อค้าผู้ประกอบด้วยองค์3ประการนี้แล สมควรจะได้โภคทรัพย์ที่ยังไม่ได้ หรือเพื่อทำโภคทรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นฉันใด ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการก็ฉันนั้นเหมือนกัน เป็นผู้สมควรจะได้บรรลุกุศลธรรม ที่ยังไม่ได้บรรลุ หรือทำกุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น ธรรม3ประการเป็นอย่างไร <coughs> ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในธรรมวินัยนี้ เวลาเช้ากำหนดสมาธินิมิตโดยเคารพ เวลาเที่ยงกำหนดสมาธินิมิตโดยเคารพ เวลาเย็นกำหนดสมาธินิมิตโดยเคารพ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการเหล่านี้แล ย่อมสมควรจะบรรลุกุศลธรรม ที่ยังไม่บรรลุ หรือเพื่อทำกุศลธรรมที่ได้บรรลุแล้วให้เจริญมากขึ้น